สวัสดีค่ะ อยู่กับฟาง Gypsyfang นะคะ กลับมาแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ หลังจากที่พาไปกินกันมาอย่างหนักหน่วงแล้วคือตอนนี้คืออิ่มมากนะคะ แน่นอนว่านะคะชะนีสายบุฟเฟ่แบบเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งบุฟเฟ่แซลมอนนะคะบุฟเฟ่อาหารญี่ปุ่น อาหารไทยบุฟเฟ่เนื้อย่างบุฟเฟ่ติ่มซำนะคะ หรือแม้กระทั่งบุฟเฟ่ส้มตำหรือว่าอาหารไทยทั้งหลายแหละซึ่งแน่นอนว่าประเทศเราเนี่ยเป็นประเทศที่มีอาหารที่อร่อยที่สุดในโลกนะคะ ตัวช่วยที่ฟางจะมาแนะนำนั่นคืออาหารเสริมวันนี้เนี่ยเป็นอาหารเสริมตัวที่ฟางเนี่ยได้ทดลองกินมาเป็นเวลาประมาณ เดือนครึ่งนะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่านับตามปริมาตรเนี่ยก็คือหนึ่งกระปุกกว่าๆแล้วนะคะ ในการช่วยในเรื่องการควบคุมไขมันคอเลสเตอรอลแล้วก็การดักจับไขมันในการกินอาหารของฟางนะคะ นั่นก็คือตัวนี้เลยค่ะ SURE จาก Verena นะคะ ผลิตภัณฑ์ SURE จาก Verena นะคะ ก็คือเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่จะเน้นในเรื่องของการดักจับไขมัน แล้วถามว่ามันใช้อะไรดักจับไขมันนะคะ เจ้าตัว SURE จาก Verena นี่นะคะ มีส่วนประกอบหลักนะคะ นั่นคือไคโตซานค่ะ SURE จาก Verena นะคะ ก็ใช้ไคโตซานนะคะ ซึ่งเป็นสารสกัดมาจากผนังเซลล์ของเห็ดนะคะ ไคโตซานที่มีประสิทธิภาพสูงนะคะ แล้วก็ได้รับการจดสิทธิบัตรเนี่ยรับรองนะคะ โดยไคโตซานตัวนี้เนี่ยจะดีกว่าไคโตซานที่สกัดจากสัตว์เนี่ย โดยสามารถดักจับไขมันได้มากกว่า หกถึงเจ็ด เท่านะคะ หรือว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยสามารถดักจับไขมันได้ แปดร้อย เท่าของน้ำหนักของตัว มันเนี่ยไม่ทำให้เกิดอันตรายต่อร่างกายนะคะ เนื่องจากว่ามันจะไม่ดูดซึมเข้าลงไปในกระแสเลือด แล้วก็จะถูกขับออกมาจากร่างกายเนี่ยผ่านน้องอุ่นๆของเราเนี่ยอย่างธรรมชาตินั่นเองนะคะ ฉะนั้นเนี่ยตัวนี้นะคะจึงเหมาะมากๆนะคะสำหรับคนประเภทที่อยากผอมควบคุมน้ำหนัก แต่ไงคะหยุดกินไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยถือว่าค่อนข้างที่จะเป็นตัวช่วยที่ดีเลย วิธีการรับประทานนะคะ ฟางก็จะรับประทาน หนึ่ง เม็ดนะคะ ก่อนอาหารประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาทีนะคะ เรื่องของความปลอดภัยนะคะ แน่นอนว่ามันเป็นสิ่งสำคัญมากๆนะคะ ไม่ว่าเราจะทานอาหารเสริมอะไรก็ตามแต่นะคะ ซึ่ง SURE จาก Verena นะคะ ได้รับการรับรองจากองค์การอาหารและยานะคะ แล้วก็มีรีวิวจากผู้ใช้งานจริงๆนะคะ สามารถเข้าไปอ่านได้นะคะ เราลอง search ดูก็ได้ในอินเทอร์เน็ตนะคะ และนอกจากนั้นนะคะยังมี ใบรับรองนะคะ การวิจัยจากต่างประเทศนะคะ เป็นการรับรองด้วยว่าเฮ้ยมันปลอดภัยนะคะ มันสามารถรับประทานได้นะคะ หรือแม้แต่ว่าคนที่แพ้อาหารทะเล หรือว่าคนที่เป็นมังสวิรัติเนี่ยก็สามารถทานเจ้าตัว SURE จาก Verena ตัวนี้ได้นะคะเอาละค่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะไปทำการทดสอบกันดีกว่านะคะ ว่าไอ้เจ้าผลิตภัณฑ์ SURE จาก Verena นะคะ รวมไปถึงสารไคโตซานที่มันอยู่ในผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ย มันสามารถที่จะดักจับไขมันได้อย่างไรนะคะ โดยการทดลองนี้นะคะ ฟางจะใช้น้ำเปล่านะคะกับน้ำมันเป็นตัวในการทดลองนะคะ โดยฟางจะเทน้ำเปล่าเนี่ยลงไปนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันนะคะลงตามไป แล้วก็ใส่เจ้าตัว SURE จาก Verena ตัวนี้นะคะลงไปนะคะ ถ้าเพื่อนสังเกตดูนะคะ เจ้าตัว SURE จาก Verena นะคะ เจ้าตัวยาเนี่ยมันจะเข้าไปค่อยๆดูดซับไขมันนะคะ หรือว่าตัวน้ำมันของเราเนี่ยที่ใส่ลงไปในแก้วนะคะ แล้วมันก็จะรวมตัวกันออกมานะคะ เป็นก้อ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 นแล้วก็ลงสู่ด้านล่างนะคะ นั่นก็เปรียบเสมือนอุ่นๆของเรานั่นเองนะคะ ที่จะไหลออกมา มาจนถึงผลการใช้งานนะคะ ถ้าเกิดว่าสมาชิกแฟนเพจฟางหลายๆท่านนะคะ ก็จะเห็นว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยฟางค่อนข้างที่จะบ่นเรื่องน้ำหนักของฟางที่เพิ่มมากขึ้น แบบเห็นได้ชัดเพราะว่าหน้าเราเริ่มบานออกนะคะ เพราะว่าช่วงนี้คือ enjoy eating มากนะคะ เครียดก็กินนะคะ อย่างที่บอกว่าเครียดก็กินนะ งานบวชเพื่อนก็กิน งานแต่งก็กิน คือกินทุกอย่าง แต่ว่าทุกๆครั้งที่กินเนี่ย อย่างที่บอกว่าฟางก็จะกิน SURE จาก Verena ตัวนี้เนี่ยดักเข้าไปก่อนเลยนะคะ ก็คือก่อนหน้านี้นะคะ ฟางน้ำหนักประมาณ ห้าสิบห้า กิโลกรัม คือก่อนรับประทานฟางหนักประมาณ ห้าสิบห้า นะคะ แล้วก็คือหลังจากที่กินอย่างต่อเนื่องนะคะ ฟางน้ำหนักลงจาก ห้าสิบห้า นะคะ ตอนนี้เหลืออยู่ที่ ห้าสิบสอง ตบมือให้สามกิโลที่หายไปนะ ในขณะที่ฟางก็คือยังรับประทานอาหารในปริมาณเท่าเดิมนะ ก็คือยังกินเหมือนเดิม ยังแบบยังกินทุกอย่างเท่าเดิม ไม่ได้กินน้อยลงนะคะ ก็แสดงว่าเฮ้ยมันได้ผลจริงๆ ในเรื่องของการควบคุมน้ำหนักนะคะ แล้วก็อีกเรื่องนึงนะคะ ในเรื่องของระบบการขับถ่ายนะคะ เวลาที่เรากิน SURE จาก Verena นะคะ เวลาที่เราถ่ายเข้าห้องน้ำเนี่ย คือหลังจากที่ฟางกินไปประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงนะคะ ฟางจะมีอาการที่เฮ้ยเรารู้สึกว่า เราปวดท้องจะถ่าย ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยฟางเป็นคนถ่ายยากมากนะคะ ฟางขอพูดกันเลยว่าฟางเป็นคนที่ถ่ายยากมาก แต่ว่าพอกินเจ้าตัวนี้มันทำให้ระบบขับถ่ายของฟางดีขึ้น หรือว่าเรียกง่ายๆว่าฟางถ่ายง่ายขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วเวลาไปถ่ายอ่ะ คือฟางรู้สึกว่ามันถ่ายออกมาได้เยอะ กว่าเดิม งงไหมคือเหมือนเราถ่ายออกมาได้แบบหมดไส้หมดพุงอ่ะ แล้วก็แบบ มันถ่ายแบบ โล่งอ่ะ คือมันถ่ายง่าย คือถ่าย ถ่ายออกมาแบบรู้สึกเป็นการถ่ายที่ดูสุขภาพดี อธิบายไม่ถูกนะ มีความมันนิดหน่อย แต่คือมันไม่ได้เยอะจนรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันอีมันแบบน่ารำคาญอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่ามันทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยมันถ่ายง่ายขึ้นมากกว่านะคะ ซึ่งอันเนี้ยฟางรู้สึกว่ามันเป็นข้อดีนะคะ มันก็ ซึ่งถ้าจะส่วนตัวฟางนะฟางเป็นคนที่แบบถ่ายยากอะไรอย่างเงี้ย มันก็ค่อนข้างที่จะ ช่วยในเรื่องนี้พอสมควรนะคะ SURE จาก Verena นะคะก่อนอื่นฟางขอบอกเลยนะคะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันไม่ใช่ยานะคะแล้วก็มันไม่มีคุณสมบัติในการรักษาโรคเพราะฉะนั้นนะคะการรับประทาน SURE จาก Verena เนี่ยฟางแนะนำให้เป็นตัวช่วยแล้วก็เป็นตัวเสริมไปนะคะแต่ว่าแนะนำให้สาวๆที่รักการกินบุฟเฟ่แบบฟางนะคะก็ยังจะต้องเลือกกินนะคะในปริมาณที่พอเหมาะพอควรแล้วก็อย่าลืมออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะคะเพื่อรักษาหุ่นแล้วก็รักษาสุขภาพของเราให้ดียิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ยิ่งเราทานเจ้าตัว SURE จาก Verena เสริมเข้าไปเนี่ยมันก็จะยิ่งทำให้เราสามารถรักษาหุ่นของเราเนี่ยให้สวยงามยาวๆไม่ว่าเราจะกินอะไรลงไปได้อย่างดีขึ้นนะคะก็ตัวนี้นะคะราคาเนี่ยมันอาจจะสูงขึ้นมาหน่อยนะคะเพราะว่า ก็อย่างที่บอกแหละมันใช้ใช้แบบใช้แบบ สารสารประกอบที่มันค่อนข้างจะดีนะคะแล้วก็แนะนำว่านะคะให้ซื้อนะคะจากเว็บไซต์หรือว่าร้าน Eve and Boy นะคะหรือว่าเป็นตัวแทนจำหน่ายที่ไว้ใจได้นะคะเพราะว่าเราก็ต้องดูด้วยว่าเฮ้ยมันมันมีของปลอมหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็แนะนำว่าไปซื้อจากแหล่งที่สามารถซื้อได้ดีกว่าเดี๋ยวฟางจะทิ้งนะคะสถานที่ซื้อไว้ที่ด้านล่างคลิปของฟางนะคะสามารถคลิกเข้าไปดูได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะหวังว่าทุกคนนะคะคงได้รับประโยชน์นะคะจากคลิปวิดีโอนี้แล้วก็เหมือนกับว่าเป็น เป็นแนวทางสำหรับสาวๆที่อยากจะรักษาหุ่นแต่ก็ยังอยากจะกินอยู่นะคะเพราะว่าการกินนั้นมันทำให้เรามีความสุขจริงๆนะคะเอาละค่ะวันนี้นะอย่าลืมกด subscribe ช่อง YouTube ของฟางนะคะใครสงสัยอะไรเพิ่มเติมเข้าไปถามที่แฟนเพจฟางนะคะวันนี้บายละค่ะสวัสดีค่ะ บาย